วันนี้เรามานั่งรถรางผจญภัยลงจากภูเขากันดีกว่า ทุกคนจะเป็นยังไงก็กดไลค์ละลุยกันเลย ดูทางนี่ทุกคนโอ้โหอย่างกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ฉันก็อยู่ตรงไหล่แกนะ เดี๋ยวเราจะลุยไปด้วยกันนะเดี๋ยวเลยครับดูทางนี่ทุกคนอย่างใหญ่อะโอ้โหสูงมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มา มาถึงแล้วก็ต้องเรียกรถไฟรถเข็นก่อน จังหวะแรกเรียกมาแล้วเด้แล้วก็ไปกันดีกว่านะครับ ไปกันเลยชืบค่อยๆเดินทางไปทีละนิดนะครับ ไปแบบช้าๆด้วยไม่รีบร้อนเท่าไหร่ ใจเย็นๆ ใจร่มๆ ไปเรื่อยๆ เด้โอ้โหไปตามทางจะได้ชมวิวทิวทัศน์กันด้วยเป็นไง ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยดูรอบๆสิ ใช่แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นสวนอะไรบางอย่างนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะเป็นสวนน่ะ ใช่แล้วดูไปกันตามทางดีกว่า ซื้อค่อยๆเลี้ยวทางขวาทางนี้นะครับ เล็กน้อย ดีตอนนี้มีต้นไม้อยู่หนึ่งต้นด้วย ต้นเล็กนิดเดียวเอง แล้วเราก็เร่งความเร็วได้อีกไหมเร่งความเร็วได้อีก เราสามารถเร่งความเร็วได้นะครับ แต่ว่าถ้าเร่งเร็วเกินไปก็จะตกรางนั่นเอง ทุกคนเราต้องไปแบบรักษา balance ดีๆนะครับดี ไปเรื่อยๆซื้อค่อยๆชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ เราจะไปสิ้นสุดที่ไหนยังไม่มีใครรู้นะครับดีแต่ว่าจะต้องลุยให้ได้เลย จะต้องสนุกมากแน่ๆเลย เราจะดูว่าจะมีอะไรระหว่างทางนะครับ จะมีวิวสวยๆระหว่างทางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยวดูกันชุบมาแล้วอูนค่อยเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายแล้วก็ทางตรงแล้ว อูนฉันว่าลมมันเย็นดีนะเล็กน้อย ใช่แล้วครับ ลมมันเย็นมากๆเลยดูไปแล้วซืบอุ้ยเข้าอุโมงค์เหมืองแล้ว เป็นอุโมงค์เหมืองนะเนี่ยเร่งความเร็วอีกนิดนึง เร่งความเร็วสักสามสิบดูดิกำลังดีไหมกำลังดีเลยนี่ ไปเลยซื้อค่อยๆไปนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอุ้ยเร็วไปเปล่าเร็วไปเปล่าเร็วไปเปล่า ลดความเร็วลงหน่อย ดีไปแล้วซื้อ อูนเร่งความเร็ว ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ตรงนี้เป็นทางถ่านเหมืองนะครับ ทางถ่านเหมืองเพื่อนจะชนตูดเราไหม อย่าชนตูดเรานะเพื่อน ไม่ได้เด็กน้อยฉันรีบมาก ลาก่อน ได้เลยครับ เพื่อนอย่าชนตูดพี่ไอ้น้อง เราต้องไปแบบช้าๆใจอุ้ยเดี๋ยวเพื่อนคนนั้นนี่ <laughs> หล่นลงไปแล้วเรียบร้อย ต้องรักษาความเร็วดีๆ ไม่งั้นจะร่วงได้ นั่นเอง หล่นจากเหมืองแล้วรอบนี้ อุ้ยอุ้ยความเร็วความเร็วเพิ่มขึ้น ความเร็วเพิ่มขึ้น หล่นจากเหมืองแล้วตอนนี้อุ้ยเป็นทางสร้างสะพานหรือเปล่านะ ตรงนี้จะเป็นการสร้างสะพานบางอย่างแน่นอน แล้วตอนนี้เหมือนจะเป็นทางวงกลมให้เราไปตามทาง ไปเรื่อยๆ วงกลม เอื้อเพื่อนบอกแล้วว่าให้รักษาระดับความเร็วดีๆ ไม่งั้นจะร่วงได้เพื่อนร่วงไปแล้ว แล้วเราก็ไปตามทางของเราดีกว่า เราไปแบบช้าๆนี่แหละ เพราะเราไม่รีบไม่ร้อนเท่าไหร่นะเนี่ย ทางลงมาแล้ว ทางลงภูเขาฟืบ อูนค่อยๆไปค่อยๆไปทีละนิดทีละนิด ชืบเลี้ยวขวาทางนี้หน่อยนึงชืบ หูตัวนี้เป็นภูเขา นี่เราลงภูเขาแล้ว เป็นทางลงภูเขาจริงด้วยนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะเหมือนจะมีบ้านคนด้วยนะ ใช่แล้วคนทำเหมืองเนี่ยเขามาทำเหมืองกันทุกวันน่ะนะ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเขามาทำเหมืองกันทุกวันเลยล่ะเขาหาเงินเพื่อจุนเจือครอบครัวน่ะนี่เป็นบ้านพักของเขาใช่แล้วครับสุดยอดไปเลยตั้งใจทำงานก็ดีแล้วนะครับการทำงานเหมืองก็ดีนะอันตรายดีแต่ว่าได้เงินคุ้มนะครับดีสุดยอดไปกันเลยซื้อค่อยๆหล่นลงมาแล้วไปตามทางเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแต่การทำงานเหมืองมันก็อันตรายนะใช่แล้วอันตรายอยู่บางครั้งนะครับแต่ว่ามันก็น่ากลัวแต่ถ้าเราแบบว่ามีการรักษาปลอดภัยที่ดีก็โอเคอยู่ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยแน่นอนอยู่แล้วครับไปตามทางอุ้ยตัวนี้มีน้ำพุร้อนด้วยมีไอร้อนด้วยเป็นไงล่ะสุดแจ๋วไปเลยเพื่อนคนนี้มาแบบรีบๆแบบรีบๆใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆ ใจเย็นๆเราไม่รีบเท่าไหร่นะครับเราไม่รีบเท่าไหร่นะครับตอนนี้เป็นทางลงเนินละ ทางลงเนินช้าๆเข้ามาในเหมืองอีกรอบนึงแล้ว ซื้อในเหมืองอุ้ยมีอะไรหรือเปล่านะมีป้ายเขียนว่า slow เราก็ต้อง slow หน่อย slow หน่อย slow หน่อยซื้อช้าๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆซื้อค่อยๆเร่งความเร็วขึ้นทีละนิด ทีละนิดแบบนี้ช้าๆเรื่อยๆ หล่นลงไปแล้วสวัสดีครับเพื่อน สวัสดีเด็กน้อยฉันอยู่ตรงนี้แหละมานานนับพันปีแล้ว ได้เลยครับไว้เจอกันครับ <laughs> นานนับพันปี <laughs> สุดยอดไปเลยนี่ทางขึ้นเขาแล้วขึ้นชึบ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  ชึบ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 ค่อยๆขึ้นนะครับเราเป็นการสำรวจทัศนศึกษาที่ยิ่งใหญ่นั่นเองใช่แล้วล่ะมีเพื่อนร่วมทางด้วยหนึ่งคน ใช่แล้วเพื่อนอยู่ข้างหลังเรานั่นเองค่อยๆมาทีละนิดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราพ้นจากอุโมงค์เหมืองแล้วเราก็ไปแบบช้าๆ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแกควรจะเร่งความเร็วอีกหน่อยนะได้เลยครับขอบคุณครับเพื่อนไปด้วยกันนะครับได้เลยเด็กน้อยฉันจะตามหลังแกไปนะได้เลยครับไป ชืบเลี้ยวทางนี้นิดนึงแล้วก็ไปแบบใจเย็นๆ ซืบแล้วก็เร่งความเร็วขึ้นมาหน่อยนึงครับ ดูทางโค้งอุ้ยชืบดี ไปได้นะจ๊ะไปได้นะจ๊ะ ไปได้นะจ๊ะสุดหล่อ เลยเพื่อนหายไปแล้วตอนนี้เป็นทางขึ้นข้างบน หูยเราต้องลดความเร็วด้วยแล้วเนี่ยไม่งั้นเนี่ยจะล่วงได้ ชื่ออุ้ยเป็นเหมือนเป็นรางแก้วเลยอ่ะ ใช่แล้วล่ะไม่ใช่รางแก้วหรอกเด็กเนาะเรายังพอมองเห็นอยู่ใช่แล้วไม่ใช่รางแก้วนะครับโอ้โหนึกว่าจะเป็นรางแก้วเกือบจะมองเห็นเป็นแก้วเราไหมล่ะดูดิมันแบบว่ามันใสๆอ่ะทุกคน รางเราดูล้อเราด้วยนี่ไปแบบเกาะติดหนึบแน่นหนึบหนึบหนับไปแล้ว ฟืบหนึบหนับนะครับตรงนี้เหมือนจะเป็นการทำทางบางอย่างนะเนี่ยเป็นการทำเหมืองอ๋อ เป็นการทำเหมืองบนภูเขาระเบิดหินระเบิดภูเขาเลย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยตรงนี้ดูสิใช่แล้วดูมีควันด้วยออกจากตูดเราดูข้างหลังควันออกจากตูดชุบ นี่เป็นรถ รถเข็นความเร็วแรงนะครับเราจะเร่งความเร็วมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะล่วงรางนั่นเองเราก็เลยต้องไปแบบช้าๆเพื่อให้ทุกคนได้ชมวิวทิวทัศน์กันอย่างงดงามนั่นเองสุดยอดไปเลยซื้อตรงนี้เลี้ยวเข้าขวานิดนึงแล้วก็เลี้ยวขวาซื้อ ไปแล้วอูนข้างล่างเป็นโอ้โหมีทะเลด้วยข้างล่างเป็นทะเลซะด้วยไงใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเป็นทะเลน่ะระวังให้ดีนะล่วงลงไปก็ตุยได้ ใช่แล้วเราต้องไปแบบช้าๆ ซื้อค่อยๆไปทีละนิดทีละจึงหนึ่งเหมือนตรงนี้จะมีเราคนเดียวในโลกอันกว้างใหญ่นะเนี่ยมีฉันอีกคนนึงไงเด็กน้อยฉันสตีฟไงก็อยู่ตรงไหล่แก ได้เลยครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นบนภูเขานะครับแล้วก็มีต้นไม้ลำธารนิดหน่อย สุดยอดไปเลย ต้นไม้ลำธารอยู่นิดๆหน่อยๆนั่นเอง ซื้อไปแล้วอูนค่อยไปทีละนิด เราจะเร่งความเร็วทีละจึงหนึ่งทีละจึงไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเราเร่งความเร็วมากเกินไปเราจะล่วงรางอุ้ยมีเพื่อนมาแล้วดูตรงนู้นเห็นเพื่อนแล้วไกลๆ ฉันใกล้จะถึงจุดหมายแล้วล่ะเด็กน้อยได้เลยครับเพื่อนขอบคุณครับเราไปพร้อมกันนะครับสุดหล่อได้เลยไอ้กระจอกขอบคุณครับไปกันเลยสืบ อูนไปแล้วค่อยๆเลี้ยวค่อยๆหลบค่อยๆหลบ สืบโอ้โหทางดูทางใครช่างกล้ามาทำทางตรงนี้นะเนี่ยช่างน่ากลัวอะไรซะนี่กะไร ใช่แล้วล่ะฉันจะตามหลังแกทันแล้วนะเด็กน้อยรีบเร่งความเร็วหน่อยก็ดีนะ ได้เลยแต่ว่าเราจะกลัวจะล่วงเดี๋ยวมันจะใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วเดี๋ยวเราล่วงตอนนี้แล้วมันจบเหกันเลยนะ เราก็วิ่งไปไงเด็กน้อย <laughs> ไม่ไหวนะไม่ไหวไม่ไหวเราจะนั่งรถไปนี่แหละเราไม่อยากวิ่งเราเหนื่อยใช่แล้วเด็กน้อยการวิ่งก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีนะนั่นแหละแต่เราเหนื่อยดิเราอยากกินเราก็นอนวู้ฮู้ ล่วงลงมาแล้วทีละนิดนะครับเดี๋ยวจะเร่งความเร็วโค้งสุดท้ายเลย เตรียมตัว let's go อูนลงทางลงเนินแล้วทางลงเนินแล้ว มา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 เดี๋ยวบอกนะว่ามันคือจุดจบแล้วหรือเปล่า จุดจบแล้วเร่งความเร็วเต็ม steam เร่งความเร็วเต็ม steam ชูบมาแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกรางอุ้ยตกรางแต่เราก็มาถึงเส้นชัยแล้วนะครับ สุดยอดไปเลยเรามาถึงเส้นชัยแล้วดิ สุดเจ๋งโอ้โหมีของอันนี้ด้วยกระโดดดึงจึง จึง จึงสุดยอดเลยแล้วมีที่ให้ปีนป่ายอยู่ข้างบนด้วยโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิว